มาค่ะ สวัสดีค่ะ แม่เพ็ญมาทักทายสบายดีกับ FC ทางช่องเป็นคลิปที่ 2 ของวันนี้นะคะ วันที่ 25 สิงหาคม 2568 นะคะ กะคลิปนี้ก็จะเป็นแนวทางฮานอยรวมของสี่เซียน แล้วก็ของน้องเพชรนำโชคนะคะ ส่วนของสุดใจพารวยยังบ่ได้มาเด้อจ้ะ ถ้าได้มาแม่เพ็ญจะลงพร้อมคลิปสรุปลาวพัฒนาเป็นคลิปต่อไปเลยเนาะ ค่ะ อ่ะ ก่อนจะเข้าไปเบิ่งแนวทางนะคะ แม่เพ็ญก็ขอแจ้งให้ FC ทางช่องเด้อค่ะว่า มื้อนี้แม่เพ็ญว่าจะกลับไทยแล้วเนาะ แต่ว่ารถไฟเขาไม่วิ่ง เขางดวิ่ง 1 วันนะคะ วันที่ 25 ที่แรกเขาจะงด 2 มื้อนะคะ งดวันที่ 25 26 เนาะ แต่ว่าเขาเบิ่งสภาพอากาศแล้ว วิ่งได้อยู่เนาะ เพิ่นก็เลยเปิดวันที่ 26 เลยนะคะ FC ก็เลยมื้อนี้บ่ได้ไปสจอยนะคะ ก็เลยได้ต้องอยู่ลาวอีกมื้อหนึ่งเนาะ ที่แรกว่าจะได้กลับบ้านมื้อนี้ละดีใจ คำแพงก็ดีใจค่ะ เพิ่นว่าบ่อยากกลับเด้อ แม่นเพิ่นว่าคำแพงบ่อยากกลับ จะอยู่ลาวเพิ่นว่าเนาะ เพราะว่าอยู่นี่มันเพิ่นมีเพื่อนหลายนะคะ มีหมู่หลาย แล้วก็ป้าลุงผู้ใดเพิ่นก็ลงก็มาเล่นมาหยอกหลานเนาะ หลายคน คำแพงเพิ่นมักแบบนั้นเนาะ อยู่พุ้นบ่มีผู้ใดนะคะ FC มีแต่พ่อกับแม่ตื่นมาก็บ่ได้สนใจลูก เฮ็ดแต่งานจั่งซี้นะ เพิ่นก็บ่อยากกลับตั๊ว คำแพงแกงส้มเนาะ อ่ะ จั่งใดจั่งใดก็บ่ได้กลับไทยแล้วค่ะ เฮาก็มาเอาตัวเลขแนวทางกันต่อเลยเนาะ แต่ว่ามื้ออื่นเนาะ ถ้าได้กลับ แม่เพ็ญบ่ฮู้ว่าจะได้รถเที่ยวจักโมงเนาะค่ะ ยังเบิ่งก่อนเนาะ ว่าเพราะว่าตอนนี้เขายังบ่ได้แจ้งปี้มาให้ตื่มเพิ่มเติมเทื่อ เพราะว่าปี้รถมันเขาสลับกันไปหมดทุกอย่างเนาะ เขาเจ้าจะจัดแจงใหม่ บ่ฮู้ว่าจะได้ตอนเที่ยวจักโมงนะคะ ว่าจะได้ลงคลิปหรือบ่ได้ลงคลิปก็รอเบิ่งเนาะค่ะ FC อ่ะ สำหรับผลฮานอยเมื่อวานนี้ นอยพิเศษบนออก 165 ล่างออก 85 แล้วก็ฮานอยปกติบนออก 757 ล่างออก 63 ฮานอย VIP บนออก 037 เลขออก บนออก 037 ล่างออก 07 นะคะ เว้าไวกะหลงซ้ำบาดนี้ เมื่อวานนี้สุดใจพารวย วิ่งรูดให้มาเด่น 2 รอง 7 ตัววิ่งตัวรูดมาตัวรอง ตัวจับคู่ก็เข้าอยู่นะคะ เข้าชุดรองให้มา 70 เลขออก 07 ล่างของฮานอย VIP เนาะ 1 ฮานอยค่ะ มื้อนี้ยังบ่ได้มาเทื่อนะคะ ส่วนของน้องเพชรนำโชคเมื่อวานนี้วิ่งรูดเด่น 4 ตัวเดียว 4 บ่มานะคะ แต่ว่าจับคู่เข้าชุดรอง 2 ฮานอยเนาะ ก็คือ 63 ล่างของฮานอยปกติเข้าตรงๆ แล้วก็ 37 บนของฮานอย VIP เข้าตรงๆ นะคะ เข้า 2 ฮานอยนะคะ ส่วนของพี่พหัสเมื่อวานนี้วิ่งรูดก็หลุดจับคู่ก็หลุดนะคะ ฮานอยเมื่อวานนี้เนาะ เซียนอุดรวิ่งรูดเด่น 3 รอง 4 ตัววิ่งตัวรูดมาตัวเด่น 3 2 ฮานอย แต่ว่าจับคู่บอเขานะคะ ให้ 38 เลขออก 37 กับ 36 นะคะ เซียนโคราชวิ่งรูดเด่น 8 รอง 9 8 มาค่ะ แต่ว่ากะจับคู่บ่เขาคือกันเนาะ เซียนเชียงใหม่วิ่งรูดเด่น 1 เม็ดเดียวก็หลุดเช่นกันนะคะ ของเซียนเชียงใหม่บอมาเนาะ เฮาก็ได้ผลงานของแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์ไปแล้วค่ะ มาเอาตัวเลขแนวทางของวันที่ 25 สิงหาคม 2568 วันนี้เนาะฮานอยรวมของน้องเพชรนำโชค วันนี้วิ่งรูดบนล่างเด่นที่ 0 เม็ดเดียว จับคู่ชุด 2 ตัวมี 00 40 44 50 20 94 30 นะคะ เพิ่นวงกลมให้ที่ 00 กับ 40 เด้อค่ะ ส่วนชุด 3 ตัวบน 582 934 000 440 นะคะ ของน้องเพชรนำโชคค่ะ ส่วนเมื่อวานเนาะของน้องเพชรนำโชคก็วิ่งลูดหลุดนะคะบ่เข้าแต่ว่าตัววิ่งตัวจับคู่มาอยู่เด้อค่ะเนาะเข้า2ฮานอย ก็คือ 63 กับ 37 นะคะ 63 มานอยปกติ เข้าตรงๆล่างเนาะแล้วก็ 37 เข้าตรงๆบนของฮานอยVIP นั่นเองนะคะ เดี๋ยวแม่เพ่นของสุดใจพารวยมาแล้วนะคะ FC เดี๋ยวแม่เพ่นเขียนให้ก่อนเด้อค่ะเนาะเดี๋ยวค่ะ นี่เนาะสำหรับวันนี้เนาะของน้องเพชรนำโชคก็ให้วิ่งรูดบนล่างเด่นที่0เม็ดเดียว จับคู่ 0 0 4 0 4 4 5 0 2 0 9 4 3 0 ส่วนชุด 3 ตัวบน 5 8 2 9 3 4 0 0 0 4 4 0 นะคะเนาะมาเอาของสุดใจพารวยเลยค่ะ เพราะว่ากำลังเฮ็ดคลิปอยู่พอดีเนาะเพิ่นส่งมาให้เด้งขึ้นหน้าจอพอดีค่ะมาแล้วสุดใจพารวย ให้วิ่งลูดบนล่างเด่น 9 รอง 7 นะคะ จับคู่ชุดเน้น 9 1 9 2 9 6 ชุดรอง 7 1 7 2 แล้วก็ 7 6 นะคะ ของสุดใจพารวยวันนี้ ส่วนเมื่อวานเนาะสุดใจพารวยก็ทำผลงาน จับคู่เข้า 1 ฮานอยมาชุดรองนะคะ ก็คือให้มา 70 เลขออก 07 ล่างของฮานอย VIP ส่วนตัววิ่งตัวรูดมาตัวรองเช่นกันนะคะ วันนี้ให้มาใหม่แล้ววิ่งลูดเด่นที่ 9 รอง 7 นะคะ จับคู่ชุดเน้น 9 1 9 2 9 6 ชุดรอง 7 1 7 2 แล้วก็ 7 6 นั่นเองค่ะ แคปหน้าจอเอาของน้องเพชรนำโชคนะคะ แล้วก็ของสุดใจพารวยนะคะ สำหรับฮานอยรวมวันนี้ แคปหน้าจอเอาแล้วก็จะพาไปตามต่อของสี่เซียนกันเลยนะคะ วันนี้ค่ะ เฮงเฮงรวยรวยปังปังกันยกช่องทั้งลาวและฮานอยเนาะ อ่ะ ไปต่อค่ะ มาต่อที่ฮานอยรวมของเซียนเชียงใหม่ค่ะ เซียนเชียงใหม่ให้วิ่งรูดบนล่างวันนี้เด่น 1 เม็ดเดียวนะคะ จับคู่ให้มี 10 12 13 17 เน้นที่ 10 กับ 12 นะคะ ของเซียนเชียงใหม่ค่ะ เมื่อวานนี้ก็ให้ 1 เม็ดเดียว บ่มานะคะ 1 มื้อนี้อาจจะมาเนาะ เพราะว่าเมื่อวานนี้บ่มาจักตัวเลย อ่ะ สำหรับวันนี้วิ่งรูดให้มาเด่น 1 เม็ดเดียวนะคะ เซียนเชียงใหม่ จับคู่ชุด 2 ตัวมี 10 12 13 กับ 17 ก็จะเน้นวงกลมที่ 10 กับ 12 นั่นเองค่ะ มาต่อที่ของเซียนโคราช สำหรับฮานอยรวมเซียนโคราชวันนี้ให้วิ่งรูดเด่น 8 รอง 9 จับคู่ชุดเน้น 81 83 87 ชุดรอง 91 93 กับ 97 นะคะ เซียนโคราชวันนี้ ส่วนเมื่อวานเซียนโคราชวิ่งรูดเข้าหนึ่งตัวนะคะ มาตัวเด่นเนาะ วิ่งรูด 8 มาค่ะ แต่ว่าเพิ่นจับคู่ให้บ่เข้าเด้อจ้าเนาะ มื้อนี้ก็มาใหม่แก้มือใหม่ค่ะ วิ่งรูดของเซียนโคราช ฮานอยรวมเด่น 8 รอง 9 จับคู่ชุดเน้น 81 83 87 ชุดรอง 91 93 กับ 97 นะคะ มาแคปหน้าจอเอาฮานอยรวมของเซียนเชียงใหม่แล้วก็เซียนโคราชกันเด้อจ้ะ หลังจากจบคลิปนี้แล้วแม่เพนจะสรุปเอาลาวพัฒนาทุกสำนักที่เหลือเนาะ ก็จะมีของสี่เซียน ของลุงโชคดี ของหลายๆ อาจารย์ที่ยังบ่ได้ลงคลิปให้ จะเอามาลงคลิปต่อไปให้เด้อจ้ะ ต้องเบิ่งคลิปให้จบทุกคลิปนะคะ อ่ะ ได้แล้วไปต่อค่ะ มาต่อที่ของเซียนอุดร ส่วนฮานอยรวมของเซียนอุดรวันนี้วิ่งรูดให้มาบนล่างเด่นที่ 3 รอง 0 จับคู่ชุดเน้น 30 กับ 32 ชุดรอง 01 กับ 02 นะคะ ของเซียนอุดรวันนี้สี่ชุดเนาะ เน้นสองชุด รองสองชุดค่ะ ส่วนเมื่อวานเซียนอุดรให้มาวิ่งรูดเด่น 3 รอง 4 ตัววิ่งตัวรูดมาที่ 3 ตัวเด่นนะคะ แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะเมื่อวานนี้ วันนี้ให้มาใหม่แก้มือใหม่นะคะ วิ่งรูดให้มาเด่น 3 เหมือนเดิม แต่ว่ารอง 0 นะคะ วันนี้จับคู่ชุดเน้น 30 32 ชุดรอง 01 กับ 02 จ้า สุดท้ายท้ายสุดเฮากลับมาปิดคลิปด้วยของพี่พหัสกันนะคะ พหัส Channel วิ่งรูดบนล่างให้มาวันนี้ เด่นที่ 4 รอง 7 นะคะ จับคู่ชุดเน้น 41 43 แล้วก็ชุดรอง 76 กับ 78 นะคะ เมื่อวานเนาะของพี่พหัสวิ่งรูดเด่น 1 รอง 9 บอมาค่ะ หลุดเนาะค่ะ วิ่งรูดก็หลุด จับคู่ก็หลุดเมื่อวานนี้ วันนี้ก็ขอแก้มือใหม่นะคะ วิ่งรูดบนล่างเด่นที่ 4 รอง 7 ค่ะ วันนี้จับคู่ชุดเน้น 41 43 ชุดรอง 76 กับ 78 นั่นเองค่ะ มาแคปหน้าจอเด้อจ้ะ ฮานอยรวมของเซียนอุดรกับของพี่พหัสวันที่ 25 วันนี้เนาะ ส่วนฮานอยวันนี้ก็ได้ครบจบทุกสำนักเนาะ คลิปต่อไปแม่เพนก็จะสรุปแนวทางลาวคักๆ ให้กับ FC ทางช่องเป็นคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้แม่เพนก็ขอให้ทุกคนโชคดี เฮงๆ รวยๆ กันยกช่อง บ่ว่าจะเป็นแนวทางฮานอยหรือลาวพัฒนาเนาะ ปังๆ จ้า สวัสดี